นี่ก็เป็นแนวเขตที่เรานะครับ เป็นนู่นต้นไม้ตายๆนะครับ แล้วก็มาแนวนี้ ไปนู่น นะครับ หลังสวนเรา ที่กว้างๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะขุดเป็นบ่อ นะครับ ขุดเป็นคลองไส้ไก่ ล้อมรอบไว้เลย นะครับ ก็จะได้ร่มรื่น ร่มเย็นสบาย นะครับ มีคลอง มีพื้นที่ นะครับ อันนี้เป็นหลังสวนเราในที่ทั้งหมด ต้นไม้ นะครับ ตามแนวนี้เลย นะครับ จากที่เรารังวัดที่ดินไป นะครับ ไปสู่แนวไม้ตาย ยาวมาถึงป่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้จะทำทางขึ้นรถลง รถแทรกเตอร์เรา เดี๋ยวจะเอารถมาทำทางขึ้นลงตรงนี้เพื่อสะดวกนะครับ พื้นที่ที่ถมไว้ก็ ในสวนนะครับ อันนี้สวน ก็สูงกว่าพื้นที่ที่ ได้เข้ามาใหม่อยู่ประมาณ สองเมตร นะครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ พื้นที่ในบ้านเรา ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในสวน นะครับ เข้ามาก็ ไม่อยากจะออกเลย เย็นสบายครับ อากาศดีนะครับ อันนี้เป็นส้มโอนะครับ เห็นไหมครับ ลูกใหญ่มาก ส่วนส้มโอเรา นี่นะครับ นี่ป่ามะนาวนะครับ มีครับ มีได้ใช้ อันนี้เป็นไผ่ที่ผมมาปลูกครับ น่าจะเป็นไผ่กิมซุง นี่ครับ มาแต่ตัวเล็กๆ ก็มีพวกสะเดา ต้นยางนา น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ต้นตาล นี่เป็นมะม่วง ไม้นานะครับ นี่มะนาวครับ นู่นครับติดยอดมันถึงยอดมะม่วงเลยมะนาวผม นะครับ สวนก็ร่มรื่นดี นะครับ บรรยากาศ ดีนะครับ ชอบที่มาอยู่ที่นี่ นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเพรา นะครับ ตะไคร้ มีหมดสะเดา ตรงนี้เป็น มะดันครับ ผมชอบมากต้นนี้ นะครับ เปรี้ยวสะใจ มะนันมะดัน มะนาวก็ยังติดลูกเล็กๆอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปตลาดได้เลยนะครับ คุณซื้อเนื้อหมูมา ถ้าจะต้มยำอยู่ในนี้ พริกก็มี นะครับ มะขามอ่อนก็มีนะครับ นี่เป็นสะเดา อันนี้เป็นส้มซ่านะครับ มะยมด้านหน้ากระท้อน นี่เป็นต้นส้มซ่าดกมากนะครับ ถึงหน้าฤดูกาลเขาทางฝั่งนู้นเป็นต้นมะขาม นะครับ ขนุนจะเยอะมากหน่อย ขนุนน้อยน้อยหนา ข้างหน้าผมปลูกเป็นป่ากล้วยไว้ นะครับ ก็พามาชมสวน สวนเรานะครับ หลังอยู่หลังบ้านเลยนะครับ สบายเลย แล้วก็อันนี้เป็นต้น จามจุรีต้นใหญ่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ต้นนี้มีกระรอกวิ่งด้วย นะครับ ต้นใหญ่ นะครับ ก็ยังอยู่เป็นร่มเงาอยู่ก็ยังไม่ได้ทำอะไร นะครับ เราฝั่งนั้นเป็นต้นเขาเรียกน่าจะเป็นต้น ต้นงิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ใหญ่มากนะครับ นะครับ ก็เก็บอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นต้น ไม่แน่ใจเหมือนกันต้นใหญ่ๆ นะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศในสวนของเรา มาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า รถแทรกเตอร์เสร็จสี่คูณสี่เสร็จแล้วนะครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ก็จะมา ทดสอบด้วยกัน ดันป่าตรงนี้ก่อนออกไปให้มันโล่งหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบรถไปด้วยในตัวด้วยยังไงก็ฝากช่องสถานีรถไถไว้ด้วยนะครับก็มีอะไรทุกๆอย่างก็จะมาอัปเดตให้ นะครับทาง ผู้ชมนะครับได้รับรู้ได้ดูเพื่อเป็นสาระเป็นความสนุกความบันเทิง นะครับยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ